สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูต้มแซ่บหมูสับ บอกเลยอร่อยแซ่บจัดจ้านมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเครื่องต้มแซ่บกันเลยครับ กระเทียมจีน 3 กลีบ หอมแดง 5 หัว รากผักชี 2 ราก ตะไคร้ 2 ต้นให้เราทุบๆแล้วหั่นเป็นท่อนๆเลยนะครับ ข่าให้เราหั่นเป็นแว่นๆ 5 แว่นนะครับ และก็มะนาว 1 ลูกนะครับ พริกแห้งทอดนะครับ ความเผ็ดตามชอบเลยครับ ให้เราตำๆพอแตกๆนะครับ พริกขี้หนูความเผ็ดตามชอบเหมือนกันเลยครับ ตำพริกขี้หนูเสร็จแล้วนะครับ ให้เราบีบมะนาวลงไปสัก1ซีกนะครับ แช่พริกเอาไว้พริกจะได้ไม่ดำนะครับ แล้วเราไปทำต้มแซ่บหมูสับกันเลยครับ น้ำเปล่า 700 ml ให้เราเปิดเตาแก๊สใช้ไฟกลางนะครับ และตามด้วยเครื่องสมุนไพรต้มแซ่บที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราจะต้มให้น้ำเดือดจนเครื่องสมุนไพรแตกกลิ่นหอมก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดเครื่องสมุนไพรแตกกลิ่นหอมแล้วนะครับ ให้เราใส่หมูสับ 300 กรัมลงไปเลยครับ กดหมูสับให้จมน้ำนะครับ แล้วให้เราสับๆเนื้อหมูให้กระจายออกจากกันนะครับ แล้วเราจะรอให้หมูของเราสุกจนน้ำเดือดนะครับ ถ้ามีฟองให้เพื่อนๆช้อนฟองออกด้วยนะครับ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วปรุงรสชาติเลยครับ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนชา น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยพริกทอดที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ แล้วเราจะต้มต่อให้หมูของเราสุกดีเลยนะครับ ตอนนี้หมูของเราก็สุกดีแล้วนะครับ ให้เราใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยครับ ใบมะกรูดฉีกก็ตามชอบเลยนะครับ พริกขี้หนูที่เราแช่น้ำมะนาวไว้นะครับ ผักชีฝรั่งซอยใส่ลงไปตามชอบเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้เราปิดเตาแก๊สเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป 1 ช้อนโต๊ะ บีบมะนาวลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วจัดเสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูต้มแซ่บหมูสับสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติบอกเลยว่าอร่อยแซ่บจัดจ้านมากๆ ยิ่งได้ซดน้ำร้อนๆนะครับ แก้แห้งดีเลยครับเพื่อนๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้